ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะผู้แปรยติที่สงวนคำแปรยตินะครับ ท่านประธานครับผมเชื่อว่าเพื่อนสมาชิกหลายท่านได้ตั้งคำถามถึงเรื่องประเด็นการตัดงบประมาณฝายกันดินซีเมนต์นะครับซึ่งตัวผมเองไม่ได้เป็นกรรมาธิการวิสามัญนะครับแต่ว่าจริงๆเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้บ้างนะก็อยากจะทำความเข้าใจอย่างที่ท่านประธานได้นำเรียนว่าเป็นงบประมาณที่มีความตั้งใจในการแก้ปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็เป็นงบประมาณพันกว่าล้านนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็เป็นประเด็นที่เราควรจะต้องมาทำความเข้าใจกันในวันนี้นะครับ ในฐานะที่ผมเป็นประธานกรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณครับก่อนที่ร่างพรบงบปี67จะเข้าสภา ได้มีวาระการพิจารณาในการ ทบทวนนะครับในการดูว่าการตั้งงบประมาณในส่วนนี้มีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะครับผมจะขอชี้แจงในส่วนของข้อเท็จจริงนะครับที่จะได้สื่อสารกับเพื่อนสมาชิกเพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันนะครับ ผมคิดว่าการสร้างฝายกันดินซีเมนต์นะครับในบางแห่งที่เพื่อนสมาชิกได้มายกตัวอย่าง ไม่ใช่สิ่งผิดครับหลายบางแห่งสร้างแล้วอาจจะเป็นวิธีการทำที่ถูกต้อง กับแหล่งน้ำบางแห่งพื้นที่บางที่ แต่ผมเองก็อยากจะให้ทุกท่านช่วยกันยืนยันครับว่า ด้วยกระบวนการตั้งงบประมาณที่รวบรัดขนาดนี้นะครับตั้งแต่3พฤศจิกายนนะครับที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นทำหนังสือส่งไปยังอบต.และเทศบาลตำบลทั่วทั้งประเทศ ให้ส่งคำของงบประมาณสร้างฝายกันดินซีเมนต์กลับมา 7,000 กว่าแห่งเนี่ยครับแล้วสำนักงบประมาณพิจารณาตัดเหลือ 4,000 แห่งและครม.อนุมัติปลายเดือน เสร็จภายใน1เดือนก็ท่านประธานจาก 7,000 ตัดเหลือ 4,000 แห่ง ท่านสามารถการันตีพวกเราได้หรือไม่ครับว่า 4,000 แห่งนั้นเหมาะที่จะสร้างฝายกันดินซีเมนต์ทุกแห่ง พวกเราตั้งคำถามนี้ครับในกรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณสทนช สสนนะฮะสำนักงานสารสนเทศน้ำเนี่ย ก็เข้ามาให้ความเห็นในกรรมาธิการเราตอนนั้นกรมส่งเสริมก็เข้าสำนักงบก็เข้าทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เป็นเจ้าของงบประมาณเข้าหมดครับท่านประธาน แล้วในกรรมาธิการชุดนี้เรามีการเปิดเผยรายงานการประชุมที่เป็นชวเลขทุกท่านไปย้อนดูได้ครับมีการพูดคุยอะไรกันในกรรมาธิการบ้าง หรือถ้าท่านอยากได้เทปบันทึกภาพ กรรมาธิการชุดนี้ครับก็มีเทปบันทึกภาพท่านอยากจะเรียกดูผมยินดีให้ดูครับแล้วท่านจะได้เห็นว่าเจ้าของงบประมาณเจ้าของโครงการที่เขาตั้งคำของงบประมาณเข้ามาเนี่ยเขาตอบชี้แจงในกรรมาธิการยังไงครับ ไม่มีใครกล้าการันตีเลยครับว่า 4,000 กว่าแห่งนี้เหมาะสมที่จะใช้ฝายแกนดินซีเมนต์ในการแก้ไขปัญหาหรือเปล่า มีหนำซ้ำนะครับหน่วยงานที่ดูแลเรื่องการจัดการน้ำอย่างสสน.ยังบอกด้วยซ้ำว่า ฝายไม่ได้มีหน้าที่ในการกักเก็บน้ำแต่มีหน้าที่ในการยกระดับน้ำครับท่านพูดถูกบางที่เนี่ยสร้างฝายแก้ปัญหากับชาวบ้านได้จริงแต่ท่านตอบได้หรือเปล่าครับว่าส่วนใหญ่ใน 4,000 แห่งนั้น สร้างแล้วเหมาะสมครับ มีหนำซ้ำหน่วยงานก็ยังบอกด้วยว่าถ้าสร้างแล้วสร้างผิดวิธีเกิดอะไรขึ้นครับทำลายแหล่งน้ำแล้วท่านจะไปขุดฝายออกได้ไหมครับทำลายสิ่งแวดล้อม เพราะนั้นเรื่องนี้ครับผมอยากจะทำให้เกิดความเข้าใจตรงกันครับอยากให้ท่านเชื่อจริงๆว่าสมาชิกจากทุกพรรค โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคก้าวไกลเราไม่เคยมีความคิด ที่จะไปตัดงบเพื่อทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนครับแต่กระบวนการที่ท่านเร่งรัดและตั้งงบประมาณเป็นแบบนี้ที่ผมคิดว่าเป็นกระบวนการที่ผิด ฝายบางแห่งทำถูกครับผมยอมรับว่าถูกบางแห่งอีก 4,000 กว่าแห่งถูกหรือเปล่าท่านยังตอบไม่ได้หน่วยงานยังตอบไม่ได้แล้วเราจะผ่านการตั้งงบกระบวนการแบบนี้ไปได้อย่างไรครับ และการตั้งงบประมาณแบบนี้ถ้าท่านลองสังเกตนะครับ มีเพื่อนสมาชิก บางส่วนเท่านั้นที่ลุกขึ้นมาเหมือนปกป้องโครงการในส่วนนี้ แต่งบประมาณส่วนนี้ตั้งผ่านกระทรวงใดครับ แล้วกรรมาธิการเองท่านประธานกรรมาธิการก็ได้เกริ่นไปตั้งแต่วันแรกนะฮะตั้งแต่วันพุธวันเมื่อวานว่ากรรมาธิการชุดนี้เราไม่ได้แบ่งพรรคแบ่งพวกไม่มีค้านไม่มีรัฐบาลเราทำงานร่วมกันครับ แล้วกรรมาธิการเนี่ยตัดงบไปด้วยอะไรครับเสียงข้างมากในกรรมาธิการ เพราะฉะนั้นผมว่ามันไม่ยุติธรรมครับที่ท่านจะบอกว่า มีกรรมาธิการบางท่านที่ท่านเอ่ยนามว่าท่านสุรเชษฐ์หรือพรรคบางพรรคซึ่งท่านอาจจะหมายถึงพรรคก้าวไกลเนี่ยว่าเราตั้งใจจะไปตัดงบด้วยอคติหรือการไม่รู้จริงซึ่งผมยอมรับผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญน้ำครับพวกเราอาจจะไม่รู้จริงแต่ท่านลองฟังตามข้อเท็จจริงที่ผมได้นำเรียนสิครับหน่วยงานเจ้าของงบ ยังให้ ความมั่นกับเราไม่ได้เลยว่า 4,000 กว่าแห่งนั้นเหมาะสมที่จะสร้าง เราเห็นกระบวนการผิดๆที่เร่งรัดแบบนี้แล้วเราจะปล่อยผ่านได้อย่างไรครับท่านประธาน ผมคิดว่าไม่ได้เสียหายมากนักถ้าปีนี้เราชะลอไว้นิดนึงบางแห่งที่เหมาะจะสร้างท่านก็ได้นำเรียนแล้วว่าท้องถิ่นบางแห่งมีศักยภาพก็สร้างไปก่อน ถ้าท่านสามารถการันตีกับพวกเราได้จริงว่า 4,000 กว่าแห่งท่านศึกษามาทุกแห่งแล้วเหมาะสมที่จะสร้าง ปีหน้าครับงบปี 68 จะเข้าสภาเดือนมิถุนายนแล้ว ผมคิดว่าก็ยังทันครับครม.มีสิทธิ์ในการ revise งบประมาณมีสิทธิ์ในการปรับแก้ไขงบประมาณ 68 ครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้อยากจะทำความเข้าใจให้ตรงกันนะครับเจตนารมณ์พวกเราไม่ได้ต้องการตัดงบเพื่อทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนครับแต่กระบวนการการพิจารณางบแบบผิดๆที่เราจะยอมให้ผ่านสภาไม่ได้ ผมก็อยากจะนำเรียนให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านได้เข้าใจแล้วก็เผื่อท่านสุรเชษฐ์ขออนุญาตเอ่ยนามถ้าท่านจะมีโอกาสได้ชี้แจงก็อยากให้ท่านนำเรียนข้อเท็จจริงเพิ่มเติมครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับ